โอ้โหนี่ช็อกโกแลต Mr. Beast เหรอไอ้รสช็อกโกแลตเหรอโอ้โหแล้ว
ใช่
Mr. Beast เขาคือใครโอ้ไม่มีใครไม่รู้จัก Mr. Beast ใช่ไหมที่เขาเล่นหนังตลกตลกป่ะ
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
Mr. Beast ไง โอ้ยที่เขาบอกอะไรในปากอย่างนี้นี่เอง แล้วไม่ติดฟันนะมินินยิ้มให้เพื่อนๆดูยิ้ม
เต็มคาราเบลไหมล่ะ
นี่เห็นไหม แทบไม่ติดฟันเลยอะนะ
มินินฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับเพื่อนๆช่องมินิฟินเฟอร์นั่นเอง วันนี้เราจะมากินช็อกโกแลตกันนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องมินิฟินเฟอร์ด้วยค่ะ
มินิ ฟิน
บ๊ายบาย
ช็อกโกแลตอะไรช็อกโกแลตอะไรเหรอฮะ
มัน Mr. Beast นั่นเอง
ไหนยังไงเหรอเป็นแบบไหน Mr. Beast คือใครอ่ะไหนเอามาดูก่อน ฮะ อุ้ยไหนโอ้นี่ช็อกโกแลต Mr. Beast เหรอไอ้รสช็อกโกแลตเหรอโอ้
ใช่
แล้ว Mr. Beast เขาคือใครคือใครคือใคร
เขาคือยูทูบเบอร์ดังนะครับ และเขาเป็นไอดอลของหลายๆคนเลย
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อมินินคือติ่งของเขาใช่ไหมติ่งคือแบบพวก FC อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วเขามียอด sub เท่าไหร่ฮะเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง
เกินที่รู้นะเกิน250 ล้าน
เกิน250 ล้าน โอ้ยนี่เกือบทั่วโลกเลยนะฮะใช่ไหมฮะ
เกิน 250 ล้าน
โอ้ไม่มีใครไม่รู้จัก Mr. Beast ใช่ไหม อ๋อพอรู้แล้ว Mr. Beast ที่เขาเล่นหนังตลกตลกป่ะ
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
Mr. Beast ไง ใช่ไหม
ไม่ใช่เขาเป็นยูทูบเบอร์
อ๋อนั่นมิสเตอร์บีนอ๋อจำผิด
อัน Mr. Beast ไม่ใช่บีน
อ๋อนั่นมิสเตอร์บีนที่เล่นหนังตลกตลกใช่ไหมอ๋อ
มิสเตอร์บีส
อันนี้ Mr. Beast อ๋อโอเคโอเคพ่ออ่านผิดโถ่เอ้ยแล้วมินินซื้อมาจากไหนเนี่ยฮะ
ซื้อจากทางออนไลน์ที่เขาไปแพ็คมาจากอเมริกาในวอลมาร์ท
อ๋อซื้อออนไลน์ที่เขาไปแบบไปนำเข้ามาจากอเมริกาใช่ไหมโอ้ยของนอกของนอกโอ้แม่เจ้าช็อกโกแลตของนอกฮะ
ในวอลมาร์ท Feastables
Feastables คือใครอีกแล้ววะฮะ
Feastables คือชื่อช็อกโกแลตยี่ห้อช็อกโกแลต Feastables
พ่องง อ๋อยี่ห้อช็อกโกแลตชื่ออะไร Feastables โอ้โหลิ้นพันอีกแล้วพ่อเนี่ยฮะเจอภาษาอังกฤษลิ้นพันไหนเอากินเลยกินเลยเนี่ย กินเสร็จต้องไงต่อรู้เปล่าฮะ
แปรงฟัน
แปรงฟันนะเพื่อนๆนะเฮ้ยอะไรอะไรกันเลยเฮ้ยไหนไหนเอามันดูคออย่าเพิ่งเข้าปากเราแกะให้ดูนี่โอ้โหนี่เป็นแท่งแบบนี้เลยนะโอ้โหน่ากินน่ากินไหน
มาเมืองไทยมันจะละลายหน่อยครับเมืองไทยร้อนนะครับเมืองไทยร้อน
อ่ะชิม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  นี่ โอ้โห รสชาติยังไง
อร่อย
อร่อยเหรอเฮ้ยยังไม่กันกลืนเลยอร่อยแล้วเหรอฮะอ๋อมันโดนลิ้นแล้วใช่ไหมเป็นไงเป็นไง โอ้ยโอ้ยเป็นไงโอ้ยอร่อยจริงนะโอ้ยแสดงว่าอร่อยจริงนะเนี่ย โอ้ยใจเย็นใจเย็น
เขาออกโฆษณา
โฆษณาอะไรเหรอ
Feastables โฆษณา
อ๋อมีโฆษณานะเดี๋ยวเราแปะให้ดูนะว่ามีโฆษณาจริงนะ นี่เพื่อนๆนี่มินินเขาแบ่งให้พ่อนะแบบเศษเสี้ยวนิดนึงนะมินินบอกว่าอร่อยมากนะเดี๋ยวพ่อลองชิมนะครับ
ถึงแม้จะนิดเดียวแต่ก็อร่อย
อุ้ยมันนุ่มเฮ้ยมันละลายในปาก โอ้ยที่เขาบอกละลายในปากอย่างนี้นี่เอง เราไม่ติดฟันนะมินินยิ้มให้เพื่อนๆดูยิ้ม
เต็มคาราเบล
นี่เห็นไหม แทบไม่ติดฟันเลยอ่ะ อุ้ยอร่อยอร่อยเฮ้ยนี่กินหมดเลยเหรอ
ไม่ใช่มันมีเยอะจัดเลย
กินหมดเหรอคืนนี้ฮะ เก็บไว้กิน2 มื้อก็ได้เนี่ยโอ้โหดูดิโอ้นี่แท่งใหญ่ขนาดนี้เลยนะ ไอเนี้ยไอขาวๆเนี่ยเพราะว่าเราแช่เย็นมาเย็นๆนี่แบบอร่อยอะ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดมาเมืองไทยร้อนนะครับช่วงนี้เดี๋ยวละลาย
ต้องแช่เย็นมานะนี่เวลาเขาแพ็คส่งมาเขาก็ใส่เขาเรียกว่าอะไรนะแบบเป็นมีห่อฟอยล์เย็นมานะมีน้ำแข็งแห้งแช่มาเลยนะแบบส่งภายใน24 ชั่วโมงใช่ไหม ส่งด่วนส่งด่วนโอ้โหนี่กินด่วนเนี่ยแป๊บเดียวจะหมดแล้วเนี่ยโอ้โหนี่
Okay.
โอ้ยเกินครึ่งทาง
ส่งด่วนกินด่วน
โอ้โหส่งด่วนกินด่วนนี่แบบ อร่อยแน่นอนนะครับ นี่ช็อกโกแลตมิสเตอร์บีนใช่ไหมเอ้ยมิสเตอร์บีนมิสเตอร์บีนเพื่อนๆคนไหนสนใจลองไปซื้อได้นะทางออนไลน์นะที่เขานำเข้ามาจากอเมริกานะครับโอ้โหนี่มินินบอกว่าอร่อยมาก เพื่อนๆคนไหนชอบใจคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์เป็นกำลังใจให้มินินด้วยนะครับไว้มินินมารีวิวขนมอร่อยๆก่อนนอนแบบนี้อีกนะครับวันนี้ขอตัวไปนอนนะไม่ใช่สิต้องไป
กินช็อกโกแลต
กินเถอะเสร็จไปไหนต่อ แปรงฟันนะครับไปก่อนนะครับเพื่อนๆบ๊ายบาย
มินินฟินเฟอร์